อ่ะอีกอึดใจเดียวละคร
ก็จะได้
ใช่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตจะเริ่มแล้ว
เป็นไงบ้างคะอ่ะตัวแทนอ่ะฝ่ายหญิงก่อนฝ่ายหญิงก่อนอ่ะ
โอ้โหตื่นเต้นมากค่ะ คือเนื่องจากว่ามันเป็นการส่งตัวละครกลับสู่นวนิยายแล้วจริง ๆ แล้วมันก็เป็นอะไรที่คอนเสิร์ตสเกลใหญ่มาก พวกเราก็เลยแบบตื่นเต้นสุดๆเลย
แถวหน้าใครแซ่บสุดคะคิดว่ายกมือขึ้น
ที่ยืนเรียงรายกันอยู่ตรงนี้
โชว์โชว์โชว์
แซ่บเป็นคนละแบบแซ่บเป็นคนละแบบ
อ่า
อ่ะด้านหลังค่ะเป็นไงคะหนุ่มๆตื่นเต้นไหมคะ
ใกล้ละใกล้ละตื่นเต้นกันไหม
ก็ได้ลูกกั๊กตื่นเต้นไหมอีกไม่กี่วิอีกไม่กี่
ใช่ตื่นเต้นมากเมื่อกี้นอนโดนปลุกขึ้นมาเต้น ใช่ก็ดีใจดีใจที่แบบวันนี้ตะกี้ไป sound check กันมาก็พี่พี่แฟนคลับก็คือมากันเยอะมาก ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่สละเวลามาหาพวกเราในวันนี้
เราจะได้เห็นอะไรบนเวทีบ้าง
เห็นอะไรมัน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 ๆแล้วกัน ก็ทุกคนก็เตรียมโชว์ของตัวเองมาด้วยวันนี้แล้วก็จะมีเอ่อโชว์คู่ก็มีโชว์รวมก็มีโชว์เป็นแบ่งเป็น unit สาม สาม สี่ก็มีครับผม
อ่ะไมกี้กับเทศล่ะคะ
เป็นไงบ้าง
มีอะไรมา
ซ้อมกันมาเหน็ดเหนื่อยสุดๆเออเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงครับไมกี้
รู้สึกตื่นเต้นมากๆจริงๆคือมันเป็นเหมือนเราอะทั้งนักแสดงทั้งทีมงานเราทุ่มกับงานนี้มากๆเพราะว่าถือว่าเป็นเหมือนโชว์ปิดท้ายซีรีส์เราอยากให้มันออกมาดีแล้วก็อยากทำให้ทุกคนประทับใจก็หวังว่าทุกคนจะประทับใจ
ครับผมอยากจะ spoil นิดนึงว่าจะเห็นมุมใหม่ ๆ ของเราทุกๆคนจริงๆนะครับผมก็ไม่ผิดหวังแน่
อ่ะเก้าเก้า
เก้า
ครับผม
เป็นไงบ้างคะแบบเต็มที่
ก็อย่างที่น้องๆได้พูดไปนะมันเป็นโชว์ปิดท้ายแล้วก็ส่งตัวละครคืนสู่นวนิยายนะแล้วก็มันเป็นการที่โอกาสที่เราจะได้เจอแฟนๆของน้องๆทุกบ้านทุกนิยายเลยมันเป็นโอกาสที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะหาหรือว่าจะเกิดขึ้นได้อีกเมื่อไหร่ก็อยากให้ทุกคนประทับใจในโชว์ของพวกเราเนี่ยพวกเราตั้งใจซ้อมเต็มที่มากๆ
เห็นว่าทั้งโชว์นี่ยี่สิบ ยี่สิบเพลงเลย
ยี่สิบ
ประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่เยอะมากๆครับ
ก็คือโชว์ที่พวกเราเตรียมมาค่ะ ก็คือเป็นโชว์ที่แบบจัดเต็มมากๆ โชว์ร้อง โชว์เต้น โชว์ความสามารถของทุกคนไม่ได้มีแค่ร้องเต้น ยังมีเล่นดนตรีด้วย แต่ว่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นใครกว่า ยี่สิบ เพลงเลยค่ะ
แต่ว่าตอนแถลงข่าวตอนนี้หนุ่มเนาะ
นี้ไม่สบายใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆ คือตอนนี้เราเหลือกันอยู่ เก้า คน เพราะว่าน้องพีคเดี๋ยวกำลังไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวจะกลับมาครับอีกเร็วๆนี้ครับผมน้องไม่สบายนิดหน่อย
ใจให้พี่พีคกัน
ก็ไปเช็คอาการไปเช็คอาการอะไรเดี๋ยวก็กลับมาขึ้นโชว์เหมือนเดิมครับก็ให้กำลังใจกับน้องด้วยครับ
พีคเป็นอะไรเอ่ยพีคพอจะทราบรายละเอียดไหมคะว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ไม่ไม่สบายนิดหน่อย
ๆน่าจะเหนื่อยครับเพราะพี่แบบว่าสายเต้นครับผม
พวกเราซ้อมกันหนักมาก
นี่นี่ต้องให้มิน
ค่ะก็ไม่ทราบเหมือนกันก็นั่นแหละค่ะซ้อมเหนื่อยแล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วย แต่ก็ ต้องให้รอให้เขามาบอกเองว่าเป็นยังไง
ให้กำลังใจเยอะไหมคะ
อะไรนะ
ให้กำลังใจพี่เยอะไหมคะ
ฮะ
ให้กำลังใจพี่เยอะไหม
ไหม
เยอะไหม
แบบว่า
ให้กำลังใจมาให้เขาหายมาทันอะไรอย่างเงี้ยกลับมาทัน
ค่ะก็แฟนคลับของเขาทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
เชียร์เขาด้วย
แต่ว่าน่าจะมาทันไหวโชว์ใช่ไหมคะ
น่าจะ
ไหวอยู่แล้วฮะกองทัพของเราเก่งอยู่แล้วฮะ
ใช่
สปิริตเขา
สุดยอดมาก
เราเข้าใจน้องด้วยช่วงนี้น้องโหมงานหนักมากๆ ออกกองแทบตลอดแล้วก็ไหนจะเต็มที่กับโชว์นี้ด้วยก็เลย มีนิดนึง
ตอนนี้เพื่อนๆเป็นห่วงยังไงบ้างลุ้นยังไงบ้างว่าแบบจะกลับไปทันไม่ได้
จริงๆ ตอนนั่งแต่งหน้าอยู่ก็คือคนตกใจกันมากเพราะอยู่ๆเขาก็แบบอามีอาเจียนออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เอ่อพี่พี่ทีมงานทุกคนก็ให้ไปที่โรงพยาบาลก่อนไปไป check up ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้ทันโชว์แน่นอนค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ก็ประกอบกับละครด้วย
ใกล้จะ
พูดจะส่งท้ายละครชีวัน
หน่อยพรชีวัน
แต่ว่าก็จะได้เห็นครบกันหมดเลยเนาะอ่ะแย้มๆเลยค่ะ
ค่ะก็ พรชีวันก็เป็นตอนสุดท้ายของจักรวาลดวงใจเทวพรหมแล้วก็อยากจะฝาก ทุกๆเรื่องเลยค่ะทั้งทั้งห้าเรื่องแล้วก็วันนี้ก็ทุกคนทั้งสิบคนก็เต็มที่มากๆเป็นเหมือนกัน รวมตัวกัน ครั้งสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้แฟนๆมาจอยๆมาสนุกกันอย่างเต็มที่ค่ะ
รวมไปถึงละครด้วยเนาะ
ด้วยใกล้อวสานแล้ว
อวสานแล้ววีคหน้าอวสานแล้วฝาก
ละครเราด้วยใกล้อวสานแล้ว
อ๋อฝากละคร
อ่า
ค่ะ
ครับผมก็เหลืออีกสาม อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาร่วมลุ้นกับพวกเรานะครับ ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงขั้นไหนจะจบแบบไหนก็อยากจะฝากแฟนๆนิยายทุกคนช่วยร่วมลุ้นกับพวกเราด้วยครับรับรองว่าสนุกแล้วก็ประทับใจแน่นอนครับ
จะได้เห็นทุกคนได้ใช่ไหมตอนสุดท้าย
เห็นทุกคนค่ะ
เห็นครับเห็นครับ ยังมีอุบไว้อยู่อีกเยอะเลย
อยากให้แบบตอนนี้มันมาถึงโค้งสุดท้ายของของละครชุดดวงใจเทวพรหมแล้วอยากให้แบบพูดถึงความประทับใจแฟนๆหรือขอบคุณอะไรแฟนๆที่ติดตามมาตั้งแต่ละครรวมถึงแฟนคอนวันนี้ด้วยแอปเป็นทีละคู่มาเลย
ทีละคู่เนาะ
พรชีวันมาก่อนเลย
ก็ เราเห็นถึงกำลังใจจากแฟนๆของพวกเราตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่โปรเจกต์เปิดตัวมาเนาะก็คอยส่งกำลังใจให้พวกเรามาโดยตลอดนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าผมประทับใจมากๆ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่คอยส่งกำลังใจให้พวกเราตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยค่ะ ทุกๆทุกๆด้อมเลยทั้งด้อมดวงใจเทวพรหมจนตั้งแต่ละออจันทร์จนถึงพรชีวัน ทุกคนน่ารักมากๆอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงจะวันสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณจริงๆที่ไม่มีคำอะไรนอกจากขอบคุณเลย แล้วก็อยากจะให้เติบโตกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันมา เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เดี๋ยวทุกคนก็จะต้องไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้ง สิบ คนด้วยเลยครับ
มิ้นลูกประทับความประทับใจค่ะ
ก็ ขออยากขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามมาตั้งแต่เปิดตัว ซึ่งก็ประมาณ สาม ปีได้แล้ว แล้ววันนี้คือเหมือนมันเร็วมากๆ ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่คอย support ในทุกๆเรื่อง แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นแฟนของซีรีส์ดวงใจเทวพรหมนะคะสุดท้ายก็ฝากติดตามพรชีวันสามตอนสุดท้ายด้วยนะคะ
มากครับ
ครับ
ใจในที่สุดค่ะ
ก่อน
ความประทับใจครับ
ก็ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบ คือการการรวมซีรีส์ยาว ห้า ตอนอ่ะมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากเหมือนกัน คือมันนานๆมันจะมีทีเนอะเราก็รู้สึกว่า แฟนคลับทุกๆบ้านอ่ะเขา support พวกเราดีมากๆ แล้วมันก็สร้างประสบการณ์ดีๆ ความรู้สึกดีๆ ให้พวกเราเยอะมากๆ อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ support กันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ ก็หวังว่าจะ support พวกเราทุกคนต่อไปเรื่อยๆ
อาเทศครับ
ครับผมก็ อย่างที่พี่ๆเขาพูดไปนะครับ เราก็อยู่กันมาประมาณ สาม ปีแล้วครับ ก็เห็นความเติบโตของเราทุกๆคนครับผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆของทุกๆ เรื่องจริง ๆ ตั้งแต่รุ่นจุฑาเทพเลยครับผมจนถึงวันนี้เลยครับ ถ้าไม่มีคุณพวกเราก็คงไม่ได้ยืนตรงนี้นะครับผม
มองมองว่าเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เปลี่ยนชีวิตเราไปยังไงบ้าง
ก็ในทุกทุกทุกตรงเลยครับผม ก่อนที่ผมได้รับเล่นบทนี้ผมก็ไม่มีวันที่จะยืนอยู่ตรงหน้าสื่อเยอะขนาดนี้ครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับ
ยดาครับ
ยาดายาดา
ขวัญฤทัยจ้า
พูดถึงความประทับใจครับ
ก็ คือต้องขอขอขอบคุณ แฟนๆทุกๆคนเลยครับผมทั้งห้าเรื่องเลยที่ติดตามชมมาตลอด ก็แฟนๆตั้งแต่ชุดสุภาพบุรุษ แฟนๆนิยายทุกคนให้กำลังใจกันมาตลอดตั้งแต่เริ่มเปิดตอนตั้งแต่เริ่มเปิดแบบว่า เดบิวต์นักแสดงจริงๆขอบคุณที่ให้กำลังใจกันแล้วก็ขอบคุณที่ยังแบบยัง support กันมาตลอดแม้ว่าเวลาจะผ่านไปสามปีแล้วก็ตามแล้วก็วันนี้เป็นโชว์ปิด ก็อยากจะสร้างความประทับใจให้กับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดยังคิดถึงพวกเราอยู่ก็สามารถ ย้อนหลังได้ทางสาม plus
นี่
อ่ะพี่ยาพี่ยาเป็นยังไงบ้างความประทับใจกับแฟนคลับและแล้วก็เราที่ได้สัมผัสมา
โปรเจกต์นี้สามปียาวนาน
ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับละครชุดซีรีส์ดวงใจเทวพรหมแต่ว่าเป็นภาคต่อมาจากจุฑาเทพ ก็งานวันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นงานที่เป็นการมอบของขวัญหรือมอบกำลังใจหรือมอบความคำขอบคุณให้กับแฟนๆทุกคนที่ได้สนับสนุนพวกเราทุกคนแล้วก็ได้ให้ความรักพวกเรามาตลอดนะคะ ก็หวังว่างานวันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้มีความสุขสนุกสนาน แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
อ่าคนสุดท้ายเลยลูกจีน่าค่ะ
ค่ะก็เอาจริงๆก็เหมือนที่เพื่อนๆพูดกันไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนตัวหนูหนูได้รับบทเป็นละออจันทร์ก็คือละออจันทร์เนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทำให้หนูได้โชว์ skill การแสดงมากขึ้น ต้องขอบคุณตัวละครละออจันทร์แล้วก็ขอบคุณคุณภูทะเนศด้วยที่เป็นผู้เล่นได้อย่างดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้อมของบ้านละออจันทร์เอง หรือด้อมของทุกๆบ้านทุกๆเรื่องนะคะ ที่ให้กำลังใจพวกเรานักแสดงทั้งสิบคนมาอย่างดีตลอดค่ะ แล้วโชว์นี้ก็จะเป็นอีกโชว์หนึ่งที่จะส่งมอบความสุขให้แฟนๆแน่นอนค่ะ
อ่าสุดท้ายพี่กราฟครับผม
ครับผมก็ไม่มีอะไรนอกจากคำขอบคุณแล้วกันครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่เป็นเบื้องหลังของละครเรื่องนี้แล้วกันทั้งห้าเรื่องเลยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่แฟนคลับที่ support กันนะครับผมจน ตอนนี้ใกล้เดินทางมาถึงจุดส่งละครกลับสู่นิยายแล้วยังไงก็ ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อๆไปกันด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
insert หน่อยนะลูก มองกล้องสวยๆไป
Welcome to Star Society.